ข้อความจากใจเขาที่ส่งมาให้กับคุณคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ เขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ไหมนะคะ ห้าไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เก้าไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ แล้วก็ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟ ธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา พลังงานสี่ใบของเขานะคะ ค่อนข้างตอบคำถามได้ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็งอนกันด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็ยังคงตามมองตามส่องกันอยู่นะคะ ยังคงคิดถึงกันอยู่ ยังคงเกาะกุมไม้ตรงนี้ไว้แน่น ก็คือยังคงเกาะกุมคุณไว้ในหัวใจของเขาอยู่ The Magician ก็เป็นการอยากแก้ไขปัญหานะคะ น่าจะพอตอบคำถามในใจของคุณได้แล้วนะคะ ว่าเขาอยากส่งข้อความอะไรมา Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาหรือว่าการเวลานะคะ หกถ้วยนะคะ พาคนเดิมให้หมุนวนกลับมานั่นเอง หันหน้ากลับมาพูดคุยนะคะ สามเหรียญ The Devil นะคะ ยังคงมีความลุ่มหลง ยังคงมี passion ยังคงมีความจินตนาการถึงกันอยู่นะคะ ลืมกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาด ยังมีโซ่ตรวนนะคะ ที่ผูกมัดพันธนาการคนทั้งคู่เอาไว้นะคะ สี่ถ้วยเขานึกถึงคุณเหลือเกินนะคะ หกดาบ อยากต่อสู้เคียงคู่กันไปนะคะ ขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหม แล้วก็ เก้าดาบ เขาจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกกระวนกระวาย มีความวิตกกังวล มีความกลัว กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ หลังจากที่ชีวิตไม่มีคุณเนาะ นอกจากยังคงคิดถึงจินตนาการถึงแล้วนะคะ การอยู่ต่อไปโดยไม่มีคุณก็ไม่มีเป้าหมายนะคะ ไม่มีอนาคตเนาะ ยังคงนึกถึงนะคะ อนาคตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันที่ไม่มีคุณนะคะ เขารู้สึกไม่โอเคนะคะ ไม่ว่าจะมีสิ่งดีๆ หรือว่ามีใครมาหยิบยื่นความรู้สึกให้ก็ยังกอดอกนะคะ นึกถึงเรื่องราวในอดีต หรืออาจจะนึกถึงอนาคตสิ่งที่เขาอยากให้เป็นนะคะ ก็คือกลับมาเริ่มต้นใหม่เนาะ เพราะชีวิตที่ไม่มีคุณก็ไม่โอเคเลยนะคะ ข้อความจากใจเขาที่ส่งถึงคุณนะคะ ก็น่าจะเป็นข้อความที่อยากกลับมา อยากกลับมาเริ่มต้นนะคะ หันหน้ากลับมาพูดคุยกัน เขายังลืมคุณไม่ได้ เขายังคงรักคุณอยู่นั่นเองนะคะ พลังงานของการเริ่มต้นเนาะหนึ่งไม้นะคะ พลังงานของการกลับมานะคะ ปรับความเข้าใจหรือว่า return ก็คือ สามเหรียญกับ หกถ้วยนะคะ ยังคงคิดถึง นึกถึงนะคะ สี่ถ้วยเนาะจินตนาการถึงยังคงลุ่มหลง ยังคงมี passion ต่อกันนะคะ The Devil แล้วก็อยากจับมือกันก้าวผ่านปัญหาแล้วก็อุปสรรคกลับมาพูดคุยกันนะคะ เดินทางฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ แม้ว่าตอนนี้อาจจะยากลำบากหน่อยแต่ก็เชื่อมั่นว่าถ้ามีคุณไปด้วยกันชีวิตของเขาจะดีขึ้นนะคะ การมีชีวิตอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีคุณ เขารู้สึกอ้างว้างแล้วก็โดดเดี่ยวนะคะ อยากกลับมาคืนดีกับคุณแล้วนะคะ คืนดีกันได้ไหมนะคะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า นี่ก็น่าจะเป็นข้อความจากใจเขาที่ส่งมาให้กับคุณนะคะ